ว่าแต่กระผมขอถามได้ไหมครับ ว่าใครเป็นคนชวนมาโนดเนี่ยเข้ามาในกลุ่มนรกเลือดมันตรา
ฉันเอง เราอาจต้องการหลักฐานจากหลายๆทาง ฉันเห็นว่ามาโนชก็มีความเชี่ยวชาญที่น่าจะมีประโยชน์ และยังเป็นน้องชายของเธออีกด้วยวิราม
ขอพระทัยฝ่าบาท
ขอพระทัยฝ่าบาท
สภากดดันเราเรื่องประกาศนามว่าที่พระชายา หากเรายกให้เนรปัต เราต้องวางแผนตั้งรับให้ดี เพราะมันหมายถึงการประกาศท้ารบกับกจิต
เสด็จพ่อ ลูกมีเรื่องสำคัญจะทูลให้เสด็จพ่อทราบเพคะ ลูกกับชัยทัศน์คิดว่า มิสนวลเนื้อแก้วอาจจะเป็นคนแดนไกลที่ใช่เพคะ
ขยายความสิ
แล้วเชียว
เธอพบมุกบนทองพระกรชิ้นสำคัญของเสด็จทวดที่หายไปนานแล้วเพคะ เสด็จพ่อ ลูกได้ให้อังเคิลเล นำไปตรวจสอบกับช่างทองของเราแล้ว สรุปว่า เป็นชิ้นนั้นจริงๆด้วย ชิ้นที่ว่ากันว่า เมื่อใด ที่ทองพระกรปรากฏแล้ว
ตราแผ่นดินจะตามมาในไม่ช้า ถ้างั้นเราต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับอย่างที่สุด ห้ามให้กระจิตรู้โดยเด็ดขาด ไม่งั้นนวลเนื้อแก้วจะตกอยู่ในอันตราย
ขจิตรู้เรื่องทองพระกรนี้ด้วยเหรอเสด็จพ่อ
อาจจะคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าสืบทอดกันมา ถ้าหากมีเหตุให้ต้องสงสัย ว่าจะมีคนหาที่ซ่อนของตราแผ่นดินได้ เพราะว่ามันไม่ลังเลที่จะพิสูจน์ความจริงแน่ อีก5 วันเราจะประกาศนามว่าที่พระชายา ใน5 วันนี้ อิลา
เพคะ
เธอต้องสอนทุกอย่างให้กับนิลปัตให้ได้มากที่สุด สสิประภัยจะเข้มงวดมาก เพื่อกดดันเขา ลูกต้องให้กำลังใจเขามากๆนะ
ครับ
ส่วนนวลเนื้อแก้วเป็นคนฉลาด มาโนช เธอต้องระวังคำพูดและท่าทางให้หนัก ไม่เช่นนั้นเขาจะรู้ในสิ่งที่ยังไม่ควรจะรู้
ครับ
ลูกต้องคอยดูแลเธอด้วย หากเขาคือคนที่ใช่ เราต้องดูแลเขามากกว่าใคร ส่วนเรื่องทองพระกรเนี่ย ห้ามแพร่งพรายให้ใครรู้โดยเด็ดขาด โดยเฉพาะสสิประภัย หากมีเบาะแสตราแผ่นดินปรากฏขึ้น แม้แต่ชีวิตเราก็ต้องยอมสละ เพื่อแผ่นดินมันตรา
เพื่อแผ่นดินมันตรา